เลี้ยงหอยใน บ่อผ้าใบได้เนาะ บ่อ
กระชังบก
กระชังบกนะครับพี่น้องนี่ครับ อาดหลายแห่งครับ หอยหยังแน่ก็ครับอยู่นี่
อันนี้หอยเชอรี่ครับ
หอยเชอรี่อย่างเดียวเลย
อย่างเดียวเลย
โอ้ยโคตรหอยเลยครับพี่น้องครับ หลายแห่งครับปุ่นนะ อุ้ย อายุสามเดือนบ่ครับ
สามเดือนขึ้นถึงหกเดือน
อายุสามเดือนถึงหกเดือนเอามาไว้นี่เลย
ครับ
ตัวนี้พร้อมจำหน่ายบ่ครับเนี่ย
ครับนี่พร้อมจำหน่าย
พร้อมจำหน่ายนะครับหอยเชอรี่ กิโลละ
ห้าสิบ
ห้าสิบบาทเด้อครับพี่น้องนี่ครับ โลหนึ่งรุ่นนี้ก็สิได้หลายหน่วยเลยนะครับเนาะ
หลายครับ สามสิบกว่าตัว
ครับ สิได้หลายเด้อครับเด้อน้ำหนัก กำลังดีเลยซื้อรุ่นนี้แล้วไปเลี้ยงมันจัง หนึ่งก็ได้หลายสองกำลังเจริญเติบโต
แม่นครับ
ได้เนาะ
ครับ
บ่อผ้าใบนี่กว้างยาวหลายปานใดครับนี่
บ่อผ้าใบกว้างสามเมตรคูณห้าเมตร
สามคูณห้านะครับ สามเมตรคูณห้าเมตร ใส่น้ำจักเส้นครับไอ้
อันนี้ น้ำมันระดับอยู่ที่บ่ได้ลึก
ครับเศร้าบ่ครับ
ประมาณครับประมาณเก้า
ประมาณยี่สิบเซนนะครับเด้อยี่สิบเซน ข้างๆเพิ่นก็สิเฮ็ด ตอกลักกันไว้บ่ครับนี่
ครับกัน ล็อก
ล็อกล็อกบ่อไว้
ล็อกบ่อไว้
อืม
บ่ให้มันทะลัก
ครับ น้ำนี่เด้ครับ น้ำน้ำยังครับมาเลี้ยง
นี่ก็น้ำสระคือกันครับ
น้ำสระนะครับพี่น้องเปิดใส่สายยางสิเลย
ครับ
ครับ จักมือเปลี่ยนออกเทื่อนึงครับ
อันนี้เดือนครับโดนครับเพราะเซอรี่เขารับสภาพได้โดน แต่เฮ้าสิบ่ให้น้ำเสียนะสิเปลี่ยนเลยพอเน้นสะอาดอย่างเดียว
อืม สิบมือเทื่อนึงได้บ่ครับ
ประมาณครึ่งเดือน
เครื่องเดือน
แม่นครับ
เทื่อนึง
ครับ
ก็บ่ถือว่าเปลืองหลายเนาะ
ครับ
ครับ
อย่างน้อยเขาได้เปลี่ยนน้ำได้สะอาด
อืมเข้าท่าเด้อครับเด้อ ผู้ใดบ่อยากขุดดินก็เอาแนวนี้ก็ได้เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
ครับ ในกระชังนี่เฮาได้ใส่ดินลงไปบ่ครับ
บ่ครับบ่ต้องเซอรี่บ่ต้องใส่ครับ
บ่ต้องใส่ดินเลย
ครับ
เอามาแนวนี้แล้วก็มาเปิดน้ำใส่
ครับ
ต้องมีการพักน้ำพักเนิมบ่ครับ
บ่มีครับน้ำสายบ่ต้องพัก
โอ้โอ้น้ำสาเนาะครับเนาะ
ครับ
ถ้าเป็นน้ำบาดาลได้บ่ครับ
มะนาวได้คือกันแต่ต้องพักน้ำ
น้ำบาดาลต้องพักก่อน
ครับ
แหม ตอนสอนแห้งนะครับพี่น้องเนี่ย หน่วยงามแห้ง หลักๆก็ให้เป็นเป็นผักแล้วก็เป็น
เป็นผัก
อาหารปลาดุกอยู่บ่ครับ
ครับอาหารเสริมปลาดุก
อาหารเสริมปลาดุกนะครับเด้อจักมือให้ได้หนึ่งอาหารเสริม
อาหารเสริมสองไออาทิตย์สองเทื่อ
โอ้อาทิตย์ละสองเทื่อ
ครับ
ครับ เนี่ยเพิ่นคือเริ่มไข่แล้วครับนี่
ครับเริ่มแล้วสี่เดือนขึ้นเนี่ยเขาสิเริ่มไข่แล้ว
สี่เดือนขึ้นเริ่มไข่แล้ว
ครับถ้าสี่เดือนขึ้นเขาสิเริ่มไข่แล้ว
สี่เดือนขึ้นเริ่มไข่นี่นะครับไข่เพิ่นนะ
เลี้ยงง่าย
บ้านพ่อเพิ่นเริ่มไข่ก็เก็บไข่บ่ครับ
ครับเก็บไข่ออก
เก็บไข่แยกออก
แม่นครับ
ไปฝากอีกหม่องนึง
อีกมองหนึ่ง
เอ้ยสองบ่อนี่ เหลือเฟือเลยครับพี่น้องอุ้ยบ่อแห้งคักครับ นี่ตอนซ่อนแห้งครับปุ่นนะ เต็มเลยครับนี่ อลังการอีหลี แต่ว่าอันนี้น้ำยังใสๆอยู่นะเนาะ
อันนี้น้ำใสเพราะเพิ่งย้ายมา
ครับ
ย้ายจากบ่อ
มือ อยู่นี่นาสิ โอ้เป็นร้อยโลนะสิฮอดอยู่นายเนาะ เกินบ่ครับ
น่าสิเกินครับ
เกินนี่เนาะครับเนาะ
ครับ
สิเกินร้อยโลนะครับเด้อ งามอีหลีครับนี่ สามเดือนขึ้นไป พร้อมจำหน่ายได้แล้ว
ครับ
กินอาหารเปลืองบ่ครับจำนี่
เปลืองครับเพราะเขาสิผักนี่จะต้องเติมให้เต็มตลอด
เอ้าแม่นบ่อ้าย
ครับต้องเติมให้เขากินตลอดผัก
ผักนี่ต้องเติมตลอดเลย
ครับไม่งั้นเขาสิกัดล้างกันเอง
โอ้เขาสั่นเขาสิกัดกันเองบ่ครับ
ครับเขาสิกัดกันเอง
ผักหยังที่เขากินดีสุดครับ
ผักตบ
ผักตบนี่บ่ครับ
ครับ
ผักตบชวานะครับเด้อ
ผักตบ
บ้านผู้ใดมี ผักตบหลายๆครับมีหนองใกล้ๆแล้วก็มีผักตบหลายๆ บ่ฮู้ว่าสิเอาไปเฮ็ดหยังมันหกหนองหกหยังก็นี่นะครับเด้อ เอาไปเลยครับนี่เอาไปเลี้ยงเลยเอาไปเลี้ยงแล้วก็เอาผักตบให้เพิ่นกิน ผักตบแล้วก็มียาบ่ครับอ้าย
ครับหญ้าแล้วก็ พวกใบกล้วยต้นกล้วยเขาก็กินหมด
ครับไป
ผลไม้อิหยังเขาก็กินหมด
ผลไม้ให้กินบ่ครับ
ครับกินครับ
บักฮุง
บักฮุงบักแตงบัก ฟัก
บักฮุงบักแตงบักฟัก
ครับหมดครับ
บักอื้อกินบ่ครับ
แตงโมแตงโมเขากินเบิด
เอาเปลือกมันเฮากินเฮากินเสียนมันเอาเปลือกมันมาให้เพิ่น
ครับเขาแค่เขาแค่ลอยน้ำก็ใช้ได้
โอ้ว่าง่ายต้องเป็น
พืชที่ลอยน้ำได้
โอ
ครับ
้
เขาต้องพาเป็นสิ้นให้เขาลอยน้ำ
คือเปลือกกล้วยนี่นะครับเด้อกล้วยหยวกกล้วยเพิ่นก็เอามาเอามาสับมาผ่าเป็น
ครับ ซับมะพร้า
ชิ้นน้อยๆโอ้กินเก่งอีหลีนะครับ
ครับ หาบ่ยากผัก
พ่อแม่นเขาว่าตามธรรมชาติเนี่ยเขาเห็นสมัยตะกี้เขาเก็บถิ่มได้เนาะเพราะมันกินเข่า
เขาเอา
<laughs> มันกินข้าวนะครับเด้อมันกินเก่งอีหลีครับนี่ครับ ผักบุ้งอยู่ในนี่บ่มีสิทธิ์โป่งใบเลย
บ่มีโปงมาเขากินเบิด
เอ้ยตอนสอนแห้งนะครับพี่น้อง หลายแห่ง ก็เป็นการเลี้ยงที่ที่ง่ายนะครับนี่บ่ยากครับ
บ่ยาก
จังสี่ถือว่าเขาแออัดบ่
พอดีตามนี้พอดี
พอดีนะครับเนาะ
ครับเพราะถ้าเข้าใส่หน่อย มันก็ เฟื่องกระทั่งซื่อๆ
ครับใส่หน่อยก็เสียพื้นที่ซื้อ
แม่นครับ
ซ้ำนี่ถือว่าพอดีนะครับนี่ครับ น้ำก็บ่ถือว่าได้ยุ่งยากวุ่นวายนะครับเพราะว่า สองอาทิตย์เพิ่นเปลี่ยนเทื่อนึงครับนี่ เปลี่ยนออกน้ำที่เหลือก็เอาไปหดผักก็ได้ได้เนาะ
ได้ครับ
ครับ เพิ่นออกลูกหมดปีแม่นบ่ครับนี่
ตลอดฤดูกาล
ตลอดฤดูกาลเลยนะครับสำหรับหอยเชอรี่นะครับเด้อ เลี้ยงง่ายๆ เดี๋ยวนี้ตามธรรมชาตินี่ก็หายาก
หายาก
นะครับสมควรที่จะเอามาเลี้ยงไว้นะครับ บ่อกระชังอยู่ใต้
ห่มใหม่
ร่มไม้ครับนี่ต้นซักทอง อย่างดีเลย อันนั้นเป็นฟาร์มใหญ่เพิ่นนะครับเด้อแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเลี้ยง ถ้าเป็นไปได้นี่เลี้ยงในบ่อดินกับในกระชังสิตัวใดดีกว่ากันหน่อย
บ่อดินสิดีกว่าครับ
ครับ
บ่อดินเขาสิมีน้ำหนัก ดีกว่าในบ่อกระชัง
บ่อดินจะดีกว่า
ครับ
จะเริ่มเติบโตดีกว่าบ่ครับ
จะเริ่มเติบโตไวกว่า
เอาระวังระวังบ่อกระชังบกบ่อปูนกับบ่อดินนะครับ
บ่อดินดีกว่าครับ
บ่อดินก็ดีกว่าอยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่ามัน ว่าง่ายมันก็ใกล้เคียงตามธรรมชาตินะครับเนาะ
ครับแต่ปัญหาคือจับยากต้องจับยามคืน
โอ
ครั้บแต่อันนี้จับต้องเว้นจับยามไหนก็ได้
<laughs> เอาสวิงมาตักเลย
ครับ
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วเด้อครับเด้อ ซุมื้อนี้มันเฮ็ดได้หลากหลายเมนูได้เนาะ
แมน
เอาไป ผัดกะเพราก็ได้เด้อครับเด้อ ผัดกะเพราก็ได้ไปลวกกินกับตำบักหุ่งก็ได้ครับ
ทุกมื้อนี้ซื้อที่ตลาดกำลังต้องการหลาย
โอ้ยอีหลีเด้อครับพี่น้องเด้อ ร้านตำปลาเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
ร้านตำปลานี่ครับบ่มีดอกครับบักหอยปังบักหอยโข่งบักหอยกระต่ายมีแต่บักหอยเชอรี่นี่นะครับเด้อ เขาซื้อเฉพาะถ้าเป็นเนื้อมันจริงๆกับโลนึงก็เป็นร้อยครับ ที่เขาแกะเปลือกออกนะครับเนี่ย อันนี้อ้ายเพิ่นขายแค่โลละห้าสิบนะครับเนี่ย ไปสนใจอยากได้ก็มาเอาน้ำเพิ่นครับ บ้านโคกสวาย ตำบลทาสว่างนะครับเด้อ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับนี่ มาบ่ถือกะเขาไปเบิ่งในเพจเพิ่นนะครับ อืม สุดยอด ใส่พื้นที่กับบ่หลาย นะครับ แต่ว่าเลี้ยงได้หลาย ครับ มีทั้ง บ่อปูนบ่อดิน มีทั้งปูนะครับ อยู่นี่ ปูพันกำแพงพันพระเทพ แล้วก็ หอยปัง หอยโข่ง หอยเชอรี่ได้เนาะ
ครับ
ครับ เป็นฟาร์มที่ ผสมผสานครับ อย่างลงโตครบเลยครับ เป็นเฮ็ดดีแห้งนะครับเด้อพัฒนาขึ้นมา จากอดีตมองนี้ก็เป็นป่าธรรมดาไป
เป็นปลาฮกซื่อๆนี่ตะกี้นี่
ครับ เป็นป่าหก
ครับ
ก็มาพัฒนา มาเลี้ยงจังซี่ นะครับ เลี้ยงในกระชังก็ได้นะครับเด้อ ผู้ใดอยากทดลองเลี้ยงก็ทดลองได้ เลี้ยงพอได้กินก็ได้เหลือกินก็จังว่ากัน เพราะว่าอันนี้อ้ายเพิ่นก็ซื้อมาแค่แม่พันธุ์ซื้อมาแค่เทื่อแรกแม่นบ่ครับ
ครับเท่าแรก
ซื้อมาเทื่อแรกจักโลครับ
แม่พันธุ์เชอรี่หกสิบโล
ซื้อมาแม่พันธุ์เชอรี่หกสิบโล
ครับ
หลังจากนั้นบ่ได้ซื้ออีกเลยบ่ครับ
บ่ได้ซื้อเลยครับขยายบ่ทัน
โอ้ย จากหกสิบกิโลนะครับ หอยปังจักโลก็อ้ายซื้อมาที่แรก
ตอน ตอนแรกหอยปังยี่สิบกว่าโลยี่สิบห้าโล
ครับ ยี่สิบห้าโล
ครับ
หลังจากนั้นก็บ่ได้ซื้อเพิ่มอีกเลย
บ่ได้ซื้อเพิ่มเลยครับ
มีแต่ขายออก
มีแต่ไอ้ฟักขายออก
ครับ ซุมื้อมีแต่เงินไหลเข้า
ก็เรื่อยๆครับ
<laughs> มีแต่เงินแล่นมาหาเลยครับเด้อ เจ้าครับ เอาไผยังมาเบิ่งก็มาเบิ่งได้นะครับเด้อ โอเคครับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับพี่สง่าครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ ขอบคุณพี่สง่าที่พาเบิ่งครับ ช่างบกนะครับ พี่น้องเด้อไปซื้อเอากระช่างอันจักบาทไอซื้อมาครับนี่
กระทั่งนี่ราคานี่ผมบ่ฮู้พริกต้องถามพี่กีด
โอ้พี่เกียรติเป็นคนซื้อ
ครับ
นะครับเนาะมีหลายราคาพี่น้องก็เข้าไปเบิ่งไปเลือกเอาเด้อครับ
นี่มีหลายราคาหลายขนาด
ครับบ่จำเป็นต้องใหญ่ปานนี้ก็ได้นะอ้ายเนาะ
ครับ
ครับ เอาซ้ำเฮาสีเลี้ยงซ้ำเฮาสีเฮ็ดไว้นะครับเด้อ ทำจากเล็กไปใหญ่นะครับถ้ามันเข้าท่าก็จังค่อยขยายไปเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
ครับครับก็สิประมาณนั้นครับนี่ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งสั้นๆ ต่อจากคลิป ที่แรกนะครับ ที่เคยถ่ายเบิ่งแล้วคลิป ฟาร์มปูนาแล้วก็ฟาร์มหอยนะครับ อันนี้ถ่ายมาให้เบิ่งเพิ่มเติม เดี๋ยวคลิปหน้ายังพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ